สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้กะ มาถ่ายชีวิต การอยู่ท้องนาคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ บ้าน บ้านน็อกดาวน์ ที่สั่ง ซื้อให้มันคือของลุงพลป้าแตนค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็สิได้ ถ่าย ระบบ น้ำให้เบิ่งค่ะ ระบบน้ำค่ะ ระบบน้ำ ระบบน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็เป็นศาลานั่งพักเล่นค่ะ นั่งพักเล่น เขาก็ ดึงน้ำขึ้นมา มาพัก พักน้ำ ที่พักน้ำ แล้วเขาก็ ใส่ ปั๊มค่ะ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำตัวนี้ก็ใช้ไฟฟ้าอยู่ค่ะ เพื่อดึงน้ำไปใช้ แต่สำหรับดึงน้ำขึ้นมาจาก ต่อ บาดาลน่ะก็คือ ใช้ไอ้ แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ แผงโซลาร์เซลล์รับแดด ดึงน้ำค่ะ อันนี้กระท่อม กระท่อมตาอีคิว พักหลังนี้ค่ะ ระบบน้ำ แล้วเราก็เอาขึ้น เอาขึ้นแท่งค่ะ เอาขึ้นแท่งเพื่อไว้ เพื่อใช้ ตามนี่ล่ะค่ะ คันเราบ่เอาขึ้นแท่งเราก็เอาลงสายตรง ก็คือเอาลงไปนี่ค่ะ เอาลงไปหาสระเลย ถ้าแดดกะกล้าน้ำมันก็จะไหลแห้งค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็จะไหลลงสระอยู่จั่งซี้ตลอด เบิดมื้อเบิดค่ำน่ะ คันแดดกล้าแดดแห้งขึ้น มันจะไหลแห้ง ถ้าแดดมันคอยปั๊บ มันก็ สิพยายาม มันก็ไหลคอยลง เพราะมันขึ้นอยู่กับแสงแดดค่ะ เสียงเป็ด <laughs> เป็ดมัน นี่แหละค่ะ โอ้ มื้อนั้นก็ล้างหม้ออยู่นี่แหละค่ะ หลุดมือลงสาพุ่น <laughs> อันนี้ต้นต้นบักขามค่ะ ต้นบักขาม ขามเปรี้ยวค่ะ ขามเปรี้ยว ขามส้มค่ะ นี่ก็ต้นมะละกอ บักฮุ่ง บักฮุ่งเฮานี่ล่ะค่ะ ดกคัก เฮาปลูกมาแล้วเฮาก็ตัด ตัดเพิ่นสิแตกง่าจั่งซี้ล่ะค่ะ แตกง่า แตกง่าออกก็เป็นหน่วยค่ะ หน่วยอย่างหลายเลย ดกพร้อม ที่เอาใบเขาออกเนี่ยบ่แม่นหยังดอกค่ะ ตอนแรกนั่นแผงโซลาร์เซลล์มันอยู่ มันอยู่ต่ำแล้วมันบัง มันบังแดด ก็เลยต้องย้ายค่ะ ย้าย ย้ายออกจากร่มไปหาแดดค่ะ มะละกอแค่สองต้นนี่ก็กินบ่เบิดแล้วค่ะ บ่ บ่ค่อยเฮ็ดอิหยังหลายค่ะ เฮ็ดแต่พอได้กินค่ะ กล้วยก็บ่ปลูกหลายค่ะ ปลูกไว้ ปลูกไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ กล้วย ก็ต้น ไอ้แคค่ะ ต้นแค แคนา หรือแคป่า บ้านเรามักจะเอิ้นแต่แคป่าค่ะ แต่มื้อนั้นเห็นเพิ่นว่าเป็นแคนาค่ะ ต้นบักนาว เป็นหยังบุรอบนี้บ่สวยเลย นี่ค่ะน้ำ น้ำในสระก็มีต้นชะอมค่ะ ปลูกชะอมไว้สองต้นค่ะ เอาพอได้กินค่ะ เบิ่งน้ำเนาะค่ะเนาะ เขาจะไหลจั่งซี้ล่ะค่ะ ไหลแรง ยามแดด แดดกล้าๆเขาก็จะไหลแรง ถ้าเราบ่ขุดสระใหญ่มันก็จั่งซี้ล่ะค่ะ น้ำ น้ำมันเยอะ น้ำ เราก็ต้องเอาเป็นที่พักน้ำค่ะ พักน้ำ พักน้ำไว้ค่ะ แล้วก็ ก็ต้องปลูกค่ะ ปลูกต้นไม้รอบสระ ปลูกไว้เพื่อป้องกันดินพังนำ แล้วก็เป็นร่มเป็นร่มเงา ที่ปลูกก็มีไม้ประดู่ แล้วก็ไม้ยูง ไม้ยูง กฐินเทพา แล้วก็มะฮอกกานี ไผ่ก็จะปลูกไว้แถวคูสาทางใต้ค่ะ น้ำเยอะเลยค่ะ เยอะเลย เขาจะไหลตลอดค่ะ ถ้ามีแดด ถ้ามีแดดเขาจะไหลตลอด อันนี้ก็ต้องฟันห่มออก เพราะว่าห่มเขาไปบังแผงค่ะ บังแผงโซลาร์เซลล์ ต้องเอาห่มเขาออก ต้องพยายามให้เขาอยู่กับแดดค่ะ อยู่กับแดด อุ้ย เสียงตาเลื่อยไม้ <laughs> เสียงตาเลื่อยไม้ อาศัยกบ เสียงกบ กบใส่ไม้ตา เสียงกบใส่ไม้ตา เป็นหยังบ่น้อค่ะ ย่างเลาะฟังสาด้านนี่ค่ะ ต้นกล้วย ต้นมะขาม ต้นมะกรูดค่ะ ต้นมะกรูด ก็ปลูกไว้กิน มีต้นเดียวเนี่ยก็พอละมั้งค่ะ ต้นมะกรูด ต้นแค แคนา แคนาค่ะ ที่นั่งเล่น ตอนกลางเว็นค่ะ เสริมเย็น <laughs> เสริมเย็นพร้อมค่ะ โอ้ย มือก็บ่นิ่ง เวียนหัวก็ขอโทษเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ ถ่ายให้เบิ่งนี่ค่ะ เพราะว่าจักหน่อยก็นี่แล้ว เอาขอพอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เอานี่เนาะค่ะ สวัสดี